สบายดีพี่น้อง มาหอดไห้หอดหน้าเนาะวันนี้เนาะ เพื่อสิมาได้ เตรียมตัวสายเติบ ได้ของอยู่ของกินกระตุกน้ำหมอกน้ำมัน มีไอ้เครือคอนะพี่น้องเนาะ ว่าสิมาปลูกไว้อยู่หน้าเนี่ยมัน ขึ้นอยู่ต้นลำไยนี่ บ่ได้กินจักเทื่อหลายปีดีดายเลย ใครกลัวสิปล่อยบ่มีประโยชน์ ได้ฮอดเคียงใหญ่มา เพื่อโอกาสหน้าเพื่อได้ซับได้ซอย อ่าเพื่อได้นั่นเนาะ เพื่อได้ก้อยได้ซิ่วน้ำ โอ้นักเติบเลย โอ้ ไปก่อนมาเนี่ย บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง <laughs> สาวแพงสิเข้าอัน ไปซื้อของต่อเนาะพี่น้อง ให้เคยเฒ่าเพิ่นลงไทยนา แป้งกะ ท่าค่าโหลดเลยบ่มีฮอตแหวนเยื่อง เอาพี่น้อง ไปซื้อเอาของที่มันเบิดเล็กๆน้อยๆแล้วพี่น้อง ส่วนเคยเฒ่าก็ไทยหน้ามือนี่ก็คือสิแล้วเนาะเพราะว่า เห็ดเอาบ่เบิดเห็ดเอาหน้า ตะกร้าตาเดียว น่าจะไข่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เห็ดหน้าซิบให้พี่น้อง เอาหน้าซิบให้ ใส่แต่ข้าวเจ้าเลยปีนี้ ข้าวเหนียวบ่ได้ใส่ ข้าวตื่นแต่ตีสี่ผู้พี่น้องเอ้ย เผื่อแล้วจำหันเนาะแต่ง ของอยู่ของกินให้น้องบูมลงจำหันแล้วก็ เตรียมของไว้ให้น้องบูมกับน้องนั่นแหละเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็ ส่งเคยเถาแล้วแล้วก็ สิได้เดินทางไปอันซื้อของเนาะพี่น้อง อันท่าแป้งนี่ก็ มีแห้งขึ้นมาเราได้พี่น้องบ่ได้เหนียวเนอะนะคันบ่ได้ท่านี่เหนียวเนอะนะ เนาะ แป้งพุ่นนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง ท่าแล้วบ่เหนียว ท่าแล้วสดชื่นมีแห้งพี่น้อง อลูดอลาดอยู่กับยามัน โอเคเนาะเบิ่งทางไปนำกันพี่น้อง เออในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ลุยเดี่ยวอีกแล้วเมื่อนี้ เมื่อวานนี่ออกมาหน้ากะ ทางป่าได้น้อยเดียวน้องบอสบ่ค่อยอยู่ โอ้ไปผู้เดียวสิรอดอยู่บ่เด้เมื่อนี้ ตาโหลดสิค่าแท้อันนี้ ตาย พี่น้องไปรอดอยู่บ่บาดนี้ อืม รถฮุนไดนี่มันแห้งหมักค่าซะ ติดต้มในหนึ่งนี่เร่งขวดลงรถได้รถอันนี้นะ มันบ่คือรถอัน พวกรถ วิโกมวิโก้รถอันนั้นนะ มันบ่มักค่าแต่รถฮุนไดนี่เบาๆนี่ค่า คันรถ Sาว แพงไปค่านี่ตายโลดพี่น้องบ่ได้ฮอดตลาดโลกมานี่ ไปตามห้อย ไปตามห้อยเขาพี่น้อง อืม โอ้ย คันยามพ้นนี่บ่อยากไปใส่ ขี้ง้อพี่น้องเอ้ยขี้ง้อรถค่า คันค่านี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงผมมันก็บ่ขึ้นเนาะ บางเถื่อจนได้จ้างรถเขาผู้ได้มาดึงขึ้น โอ้ ทางนี้พงนี่ดำเลยพี่น้อง เพิ่นได้กะแต่หัวปีเนาะ โอ้ยผู้ ดำแล้ว ดำไว้แท้ๆ หน้าระบ่าวเนาะพี่เนาะอันนี้บ้านนาการ หน้า Sawphaeng นะอยู่บ้านนาการพี่เนาะเพราะว่าพี่น้องอยู่บ้านนาการ พี่น้องทั้งแม่ Sawphaeng นี่เป็นคนบ้านนาการ หน้า Sawphaeng ก็เริ่มมาอยู่บ้านนาการ อ้าวเป็ด อ้าว เอ้ยสำบายเนาะบ่ได้ไปดำนาน้ำหมูเนาะ ห้องใส่ละไพ่ ทงที่เพิ่นดำเมื่อกี้นี่แหละมีแต่ มีแต่ลานเพิ่นกับผัวเพิ่นลงดำเพิ่นละนั่งอยู่เฮือน เพิ่นก็นั่งก็บ่ได้นั่งซื่อๆเพิ่นขายของพี่น้อง เพิ่นขายของ อืม ทางแท้นี่ยังพอรุ่นนะคิดอุกทางทางหนานี่นะ มันเป็นดินลื่นทางหนาเนาะพี่น้อง Sawphaeng เที่ยวก็จนจำได้พอละ นะเด้ก็มีรถคนเที่ยวอยู่เนาะ ถ้าแม่นน้ำมันบ่แพงแห้งบ่ขาดสายพี่น้องเอ้ย นี่ยังว่าน้ำมันแพง โอเคนะพี่น้องเนาะ Sawphaeng ก็สิหยุดไว้ก่อนเพราะว่า ขับรถมือเดียวเนาะมันทางก็บ่ค่อยงามปานใด มาหอตลาดแล้ว อ่าพี่น้องกับข้าว
ตัวนี้ใส่ออน ใส่ตัน
ใส่อ่อนปิ้งเท่าไหร่
สิบพันอย่างละสิบ
อันนี้ได้หมูได้รา
อุ้ยหมูกับสิบ
ราคาเก่าเนาะ
ราคาเก่า
หมูยังราคาเก่าเพราะว่าขายอยู่พุ่น
หมูก็ขึ้นได้
เอาปิ้งนี่ มาหอตลาดซื้อของเรียบร้อยเลยบัดนี้สิเมื่อหิวข้าวแล้วบ่ทันกินข้าวเช้า มาแต่เด็กพู้น ข้าวโพดก็มีตลอด มีตลอดปีมะกะโพดก็ได้ปีนี้ อืมอันนี้เป็นหัวดเป็นดิบเขา งามงามงาม ไปซื้อปูนกับอันนี้ ปูนเขี้ยวผู้เฒ่า โอเคพี่น้อง สาวแพงก็ กลับแล้วเนาะ ซื้อของแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มาแต่เจ็ดโมงแปดโมงหมดเลยพี่น้อง จนสิเพศแล้วยังบ่ได้เมื่อเนาะหากันสิเมื่อ เมื่อกันยังสิไปหา แวะซื้อมาเย็กมาย่อยอีกเนาะของยังบ่ทันได้ครบ มื้อนี้สงสัยบ่ายๆพุ่นแหละจะสิฮอดบ้าน มานี่ก็สิขอจบคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีแล้วชมคลิปหน้า